เศษปลาแซลมอนสวยๆแบบนี้ทำง่ายๆกำไรดี
กับแซลมอนที่เราทำเป็นแผ่นอย่างสวยๆแล้วนะครับผมแต่ยังมีเศษเหลือนะครับของแซลมอนนะครับเราจะทำยังไงให้มันสวยไปดูกันเลยครับ คลิปนี้ทำขึ้นจากประสบการณ์จริงของทางร้านอร่อยจังชูชิ ผมไม่ใช่เชฟผมไม่ใช่อาจารย์ มีแค่ประสบการณ์จริงๆของตัวเองแนะนำให้ อาจมีผิดบ้างถูกบ้างขออภัย ให้นำไปใช้แต่สิ่งดีๆแค่นั้นพอ
อร่อยจังชูชิ ชูชิบ้านนอก
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านอร่อยจังชูชินะครับผมมาตามคำสัญญานะครับกับ แซลมอนครับผม เศษแซลมอนทำยังไงนะครับผมถึงจะ เอาออกจากตรงไหนนะครับผมบ้างนะครับที่เราเอามาทำเป็นเศษแซลมอนนะ เรามาดูกันนะครับผมว่า เศษแซลมอนตัวเนี้ยเราจะเอามาทำยังไงให้เป็นเส้นนะครับผมแล้วก็มีวิธีทำนะครับผม ที่เราถ่ายไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ตัวเนี้ยก็คือจะมาทำให้ดูว่าเก็บตรงไหนบ้างที่จะเป็นเศษแซลมอนได้นะครับผม ราคาแซลมอนวันนี้นะครับได้เป็นแซลมอนนอร์เวย์นะครับผมไม่ใช่แซลมอนเทานะครับ เห็นไหมชัดไหม มืดเลย มืดตึ๊บ จึ๊บ เห็นแล้วนี่ครับผมก็ราคาก็อยู่230กว่าบาทเองนะครับ235นะครับที่เป็นกิโลกรัมนะครับตัวนี้ก็คือ5กิโล นิดๆนะครับผม ราคาก็อยู่ 1,189 บาท 50 สตางค์นั่นเอง สำหรับตัวนี้ครับเอามาตัวเดียวครับเพราะว่าเป็นนอร์เวย์สีมันจะ ซีดกว่าเทานะครับผม ถ้าเป็นปลาแซลมอนเทามันจะสีแดงอย่างที่ผมทำไปแล้วเวลาขึ้นหน้าร้านนะครับมันจะสวยลายมันจะสวยลายน้ำมันมันจะสวยนั่นเองแต่นี้เป็นนอร์เวย์นะครับที่ผมได้มาวันนี้ครับเทาไม่ได้มานะครับผมก็เลยเอามาตัวเดียว ตัวนี้ครับผมมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆว้าว ว้าว เอามาตัวเดียวครับผมนี่อันนี้เป็นนอร์เวย์นะครับสีมันจะซีดกว่าเห็นไหมครับเนื้อมันจะสี ซีดกว่านิดนึงนี่ หนึ่งตัว5 กิโลกว่านะครับผมก็จะอยู่แค่1,000 กว่าบาทนะครับโอ้ยไปขายคำละ10ขายนั้นได้เยอะเลยครับผมเศษนะครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บจาก ตรงนี้นี่ตรงติดกั้งครับผมนี่เห็นไหม ครับผมตรงนี้นะ ตรงติดกั้งนะครับผมตรงเนื้อติดกั้งนะครับก็เนื้อท้องนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายกันให้ดูใกล้ๆนะครับผมเดี๋ยวผมใช้มีดก่อน นี่ครับเศษนะครับผมเราจะเอามาจากตัวนี้นะ นี่ มาดูกันชัดๆเลยผมจะเก็บอย่างนี้นะครับผม เก็บจากเศษนะฮะ เห็นไหมเนื้อตรงหน้าท้องนะครับ ที่ทางแมคโคร ได้ชำแหละมาให้เรานะครับ ผมจะไม่ชำแหละเองนะครับ ผมจะให้พนักงานชำแหละมาให้นะครับ แล้วเราค่อยมาเก็บเอานะครับผม มาเก็บพวกเศษอย่างเงี้ยเห็นไหมเศษตรงหน้าท้องมันก็จะสวยนะครับเห็นไหม นี่นะครับผมบอกนี้ แล้วก็ที่มีอีกตัวหนึ่งก็คือปีกกั้งครับผม ตัวนี้ แต่สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นแซลมอน นอร์เวย์นะครับผมสีมันจะซีดหน่อยนะครับ จะไม่สดใสเหมือนกับเท้านะครับผมเท้าที่โอ้โหสวย สวยปิ๊งเลย แต่ว่าสีมันจะแดงกว่านะครับ ลายน้ำมันมันจะเห็นชัดกว่านะครับ เราไปขายตามตลาดนัดคลองถมนะครับ เราก็ต้องเอาแบบเป็นเท้านะครับ เพราะว่าสีมันจะสดใสกว่า แล้วก็จะดูเหมือนปลาสดใหม่อยู่ตลอดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาเก็บให้ดูนะครับ ว่าเอาออกยังไงนะครับ การเอาเนื้อเศษนี้นะครับ ออกนะครับผม แล้วก็จะมาเก็บนะครับ เก็บไปที่เล็กที่น้อยครับผมเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้ลายสวยเห็นไหมครับผมแต่ถ้าเป็นแซลมอนเท้านะครับ จะยิ่งลายเด่นชัดกว่านี้นะครับผมเวลาเก็บนะครับ ผมให้เอาแต่เนื้อมานะครับผม อย่างนี้ เห็นไหมเป็นลายนะฮะ เก็บนะครับ ผมเก็บทุกส่วนนะครับ เราจะเก็บทุกส่วนของ ที่มันเป็นเศษ เราจะทำนะครับ เส้นอยู่ประมาณนี้นะครับ เส้นไม่ใหญ่นะครับผม ก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เราจะทำไว้นะครับ ผม เก็บให้หมดนะครับผมดูครับ โอ้โห ดูครับผม ลายนะครับ ตรงนี้นะครับที่สวยๆนะฮะที่ผมทำขึ้นแล้วถ่ายรูปให้ดูนะครับ แซลมอนนอร์เวย์นะครับ มันจะเนื้อหวานกว่านะครับ ถ้าใครใช้ได้นะครับ ผมก็คือมันจะมีรสชาติที่กลมกล่อมกว่าแซลมอนเทา แซลมอน เทามันจะ ไม่หวานเท่านะครับ ผมแต่คนนิยมก็คือ คนกินจริงๆก็คือแซลมอนนอร์เวย์นะครับ ที่ผมรู้มานะครับผม ก็ แต่ผมต้องการไปโชว์หน้าร้านนะครับ เพื่อให้มันสดใหม่สดใสตลอดนะครับ ผมก็เลยต้องเลือกใช้เป็นแซลมอนเทานะครับ ผมเนี้ย ถ้าอย่างเงี้ยถ้าใครอยากจะทำเป็นมากินะครับ ผมไส้ แซลมอนนะครับ ก็คือเอาไปต่อกันได้นะครับ ก็คือไปต่อยอดได้นะครับ แต่ผม ไม่ได้ทำนั่นเอง เพราะว่าไปทำไว้นานไม่ได้นะครับแซลมอนไม่งั้นมันจะเสียท้องนะครับ ผม ต้องเก็บมาแล้วเก็บเลยเนี่ยผมจะหั่นเลยนะ ลายสวยนะครับผม จะหั่นเก็บไว้นะฮะเป็นเส้นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหม ลายมันจะสวยนะครับ ผมเวลาเราทำนะครับ ถ้าคนชอบเส้นเล็กนะครับ ผม ก็สามารถที่จะผ่าต่อได้นะฮะ นี่ครับผมจะเก็บประมาณเส้นขนาดนี้นะครับ เวลาเอาไปทำขึ้นนะครับผม มันก็จะสวยนั่นเอง เนี่ยดูลายครับผม ขนาดเป็นโนเวย์นะครับ สีที่มันซีดนะครับผมแต่ลายของ แซลมอนนะครับ มันจะดูสวยนะฮะ ลายต่างๆนะครับ ผมสามารถที่จะเก็บได้ ตรงท้องนะครับ สวยมาก เก็บได้ตรงเนี้ยเห็นไหม เราสามารถที่จะเก็บออกมาได้หมดเลยครับ เก็บไว้เลย เก็บไปเรื่อยๆ อย่างตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะหั่นออกไว้เลยนะฮะ ผมจะหั่นเก็บทุกส่วนนะครับผมจนไม่มีเนื้อนะครับ ชุบ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเก็บได้เห็นไหมเห็นลายมันไหมฮะ ลายตอนนี้ก็จะตัดไปเลยยืดอย่างนี้เลยครับผมเก็บเลย เก็บรวมๆกันไว้ เดี๋ยวมาดูตรงกั้งต่อนะครับผมตรงกั้งนะครับ ที่เราว่าเราเก็บกันยังไงนะครับ นี่ครับกั้งมัน เราเอาไอ้เศษ ที่ไม่ดีออกก่อนนะครับ เก็บให้ ลายก็ถือว่าสวยนะฮะ ดูตรงลายมันตรงกั้ง นี่ฮะที่ติดกั้งนะครับ เนื้อติดกั้งนะครับ ผมมีดูลายมันเนี่ย สวยนะครับ เราต้องเก็บให้ได้ให้หมดนะครับ ผมว่าจะ เดี๋ยวมาดูวิธีเก็บตรงกั้งนะครับ ผมว่าจะเอาออกกันยังไงนะครับ สำหรับเนื้อที่แซลมอนนะครับ ผมที่ติดกั้งมันหนานะครับ ก็ใช้มีดได้นะครับผม เห็นไหมจะไม่เห็น จะชัดใกล้ๆชุบ นี่ฮะ ใช้มีดนะครับผม มีดผมนี่เป็นมีดธรรมดาธรรมดานะครับ ที่หั่นแซลมอนกันนะครับผม ตรงนี้มันจะมีกั้งนะครับกั้งตรงสันหลังนะครับผมเนี่ยผมจะเก็บออกเห็นไหม ถ้ามันหนาจริงๆนะครับ ถ้ามันแผ่นใหญ่นะครับ ผมก็สามารถที่จะไปทำเป็น คำละ10เลยนะครับ ก็คือหั่นดีๆครับผม เก็บดีๆนะครับ แล้วเราก็เก็บตรงเศษไป ใช้ มันจะได้ เนื้อยาวเลยนะครับ ผมจะให้พนักงานแมคโครนะครับ สับกั้งครึ่งหนึ่งนะครับผม จะไม่สับกันเต็มๆนะ นี่ เห็นไหมตรงนี้หนามากเลย ถ้ามันได้คำแล้วมันได้ก็สุดยอดครับ นี่เราออกมาแล้วเห็นไหมยาวไหม ยาวมาก เนื้อ เก็บไว้นะครับผม ถ้าตรงนี้มันใหญ่นะครับ สามารถที่จะไปทำคำละ10ได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมเหมือนกับเราหั่นไว้แล้วปึ๊บนี้เราตัดจึ๊บ ไว้ทำเศษนะครับ ผมนี่ก็ สามารถที่จะไปปั้นใส่ข้าวนะครับ ขาย10 บาทได้เลยนะฮะ หรือว่าใครจะขาย5 บาทก็ได้เหมือนกัน ความหนานะครับผมหนาก็ยังหนาอยู่นะ มันก็ตัดได้ครับ ผมจะได้อีก2 คำจะได้เป็น10 บาทก็20 บาทแล้วนี่ยาวเลย ชุบนะฮะเนี่ย ถ้าเราไปปั้นนะครับผมตัวนี้ ก็คือจะเท่ากับที่ผมวัดไว้นะครับผมเกือบนิ้ว ความยาวของมันนะครับเนี้ยก็ได้20 บาทแล้ว แล้วที่เศษเล็กๆอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะไปหั่นเป็นแซลมอนเส้นต่อได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัดครึ่งยาวกันไปแล้วก็หั่นตามปกตินะครับผมก็คือหั่นเส้นเล็กๆนะ เวลาขึ้นหน้าขึ้นคำนะครับผมจะขึ้นง่ายด้วย เห็นไหมมันหนาแล้วก็หั่นตามนี้เลยฮะ หั่นตามลายมันไปเลยสวยด้วยเห็นไหม เราก็จะได้แซลมอนเส้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหม แค่ยังไม่ถึงครึ่งตัวนะครับดูแซลมอนเส้นที่เราจะไปใส่ข้าวนะครับผมเป็นกำไรล้วนๆเลย หรือจะไปทำยำก็ได้นะครับผมแต่ก่อนผมเคยสอนทำยำไว้นะครับเศษแซลมอนนี้สามารถที่จะไปเอาไปทำยำทำสลัดแซลมอนอะไรประมาณนี้ครับผม ตรงที่ติดกั้งจริงๆนะครับต้องใช้ช้อนนะครับผม เห็นไหม อย่าดึงสั้นๆนะครับให้ดึงยาวๆนะครับ ดึงแบบยาวๆนะครับจะได้เส้นที่ยาวขึ้นตรงกั้งนะครับผมตรงกั้งติดหลังนะครับ เห็นไหม ยาวเลยฮะ อาจจะไม่สวย นี่ฮะ เห็นไหมสวยเลย นี่ก็ตึ๊บ ตึ๊บ นี่ก็คือเก็บเลยนะครับผมเก็บเลยเก็บยาวเลยนะฮะ ถ้าตัวไหนใหญ่นะครับผมเนี่ยตัวนี้มันใหญ่ตัวนี้มันเล็กก็คือเก็บเลย แต่ถ้าตัวไหนที่มันเป็นเส้นยาวนะครับ ก็มาตัดเหมือนเดิมตัดเป็นแซลมอนเส้น อย่างเงี้ย มันก็เป็นเส้นครับผมนี่ไงเป็นเส้นใครเส้นมัน ก็เก็บไว้ เวลาไปแต่งก็ให้เอาหน้าท้องขึ้นข้างบนนะครับมันจะได้ลายมันจะได้สวยนี่ หน้าท้องก็ยังเหลือนะครับนี่ตรงหน้าท้องตรงสันหลังนะครับผม เนื้อสวยๆทั้งนั้นเราก็เก็บตรงนี้เอาไว้ไปแต่งข้างบนนะครับผมทำให้สวยๆแล้วไอ้ตัวนี้ก็เอาไว้ข้างล่างเส้นแต่ละเส้นนะครับผม ก็คือเก็บไว้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เราหั่นตัวนี้เก็บแล้วตัวไหนที่มันล้ำออกมาก็สามารถที่จะไปทำเป็นแซลมอนเส้นแล้วก็ขายวันต่อวันได้ครับผม ส่วนที่เหลือนี้เดี๋ยวผมจะทำการเก็บให้หมดเลย นี่นะครับก็เป็นเศษแซลมอนนะครับผมที่เราเอาออกจากกั้งนะครับ เดี๋ยวตัวปลาเราก็ทำหั่นเก็บตาม คลิปที่ผมเคยสอนไปนะครับผมก็คือ หั่นเก็บตามที่เราต้องการนะครับผมเพื่อจะเอาไปแช่แข็งไว้นะครับเพื่อจะน็อกปลาให้มันสดไว้นั่นเองนะครับผม แต่สำหรับเศษแซลมอนนะครับผมอันนี้เป็นแซลมอนนอร์เวย์นะครับไม่ใช่แซลมอนเทานะครับสีมันจะซีดกว่าโนอร์เวย์นะครับผม ที่ผมทำคลิป ที่การสอนนะครับผมก็เป็นของ แซลมอนเทานั่นเองครับสีมันจะสวยนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ลายสวยอยู่เหมือนกันนะครับก็ ปิดฝาเก็บใส่ตู้แช่นะครับผม ที่เราเลาะออกมาก็ได้4คำ เห็นไหมครับผมได้อีก4คำได้40 บาทแล้วตัวนี้ไปขายคำละ5 บาทที่ เป็นแซลมอนเส้นนะครับผมนำไปทำเป็นแซลมอนเส้นขึ้นขายคำละ5 บาทได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแซลมอนเส้นขึ้นหน้าร้านกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้องบีบมายองเนสใส่นะครับผม แล้วก็เป็นการม้วนนะครับเศษแซลมอนนะครับผมหรือแซลมอนเส้นนั่นเองนะครับวางไว้บนมายองเนสนะครับผม จะใช้ไม่เยอะนะครับผม ใช้แค่นิดเดียวเองนะครับก็จะเป็นออกมาเป็นแบบนี้นะครับมาดูกันช้าๆอีกครั้งนะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ
เศษนะครับผม เศษที่ติดก้างนะครับไม่ใช่ได้น้อยๆนะครับถ้าซื้อแบบยกตัวนะครับที่แมคโครนะครับที่ผมซื้อมา เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็สามารถที่จะกดติดตามได้นะครับผมสำหรับความรู้ของทางร้านอร่อยจังซูชินะครับเป็นประสบการณ์ของทางร้านนะครับ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับผม ถ้าอันไหนดีก็นำไปใช้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะ มาสอน ไปเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมอันนี้ก็คลิปยาวอยู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ